มาช่วงนี้ได้มีเพลงชอบไหมในลงบอกครับ คุณขันเพลงซี่นะครับ
แววตาคนนั้นของเธอฉันเห็นว่ามันมีความลับ จะคุยก็คุยจะทักก็ทักไม่จำเป็นต้องอายที่อยากจะเสี่ยงก็มาได้เลยไม่ต้องหลบไปไหน I'll take you to my way I'll take you to my world ไม่มีเวลาอยากให้เธอคิดและทำตามหัวใจ
Yeah.
เรามาสรุปกันเลยวันนี้จะดีไม่ดีก็ปล่อยไว้แค่เรื่องที่เกิดกับเราเท่านั้นไม่มีใครเข้าใจ I'll take you to my way I'll take you to my world ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry และเธอในหัวใจจะมีอะไรที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about love baby เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready are you ready เนี่ยเราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง และฉันจะปล่อยให้โลกมันหมุนพร้อมเข็มนาฬิกา แต่ช่วงเวลาที่ได้มีเธอเข้ามาฉันพร้อมจะหยุดไว้แววตาที่มีคือเธอเท่านั้นไม่มองไปที่ใคร I'll take you to my way I'll take you to my world
อย่าลืม
ถ้าเธอตั้งใจจะบอก Don't worry และเธอในหัวใจจะมีอะไรที่เธอคิดว่าดี ต้องคุยกันตอนนี้ We just talk about love baby เธอชอบฉันก็แค่บอก I'm ready are you ready เนี่ยเราฟังตั้งนานแล้ว Let's just talk about you baby ชอบมากไหมไหนลองบอกเธอชอบเธอก็จองไว้เพราะใจฉันก็ยังว่าง แต่ฉันรับรู้ทุกสิ่งที่เธอนั้นส่งถึงได้ แม้เธอจะเกิดในหัวใจแต่มีอะไรในสายตาและฉันแค่อยากจะรู้ว่ารักของเธออยู่ที่ไหน We just talk about love baby. We just talk about love baby. รักใจฉันก็ยังวาง
อย่าลืม The end
จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามละครเรื่องพายุเทวดากันต่อค่ะ และหลังละครสามารถกลับมาติดตามผลการนับคะแนนการเลือกตั้งสวกับคุณพัฒน์และคุณศรีสุพางค์ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ส่วนพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ปัญญาเศฏฐาปุสลาวทันติปราชญ์กล่าวว่าปัญญาประเสริฐสุด
จะคำมนุรูปให้ยัง จงเพิ่มความเสียสละครับผม
และภาพปิดท้ายในวันนี้จะไปดูคุณตาบุญมีมณีกันตาอายุร้อยเอ็ดปีที่เลยนะคะ พาลูกหลานเดินไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งสสและสวทุกครั้งไม่เคยขาดเลยค่ะ
ค่ะ เปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพดีด้วยนะคะ บอกว่าเป็นเพราะรับประทานปลาและผัก รวมถึงออกกำลังกายด้วยการกวาดถนนหน้าบ้านทุกวันค่ะ ลากันไปพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนึ่งเดียวที่มีซิมไบโอ
ในการปฏิบัติราชการนั้น ขอให้ทำหน้าที่เพื่อหน้าที่ อย่านึกถึงบำเหน็จรางวัลหรือผลประโยชน์ให้มาก ขอให้ถือว่าการทำหน้าที่ได้สมบูรณ์เป็นทั้งรางวัลและประโยชน์อย่างประเสริฐ จะทำให้บ้านเมืองไทยของเราอยู่เย็นเป็นสุขและมั่นคง พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว